สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านเลยนะครับ มาพบกันอีกเช่นเคย วันนี้พามาดู FUSO นะครับสองสี่ศูนย์นะครับ นะ FUSO มิตซูบิชิ FUSO เซียนบ่อดินนี่เองนะครับสองสี่ศูนย์ มีสามคันแต่ติดจองไปแล้วคันหนึ่งนะ เหลือสองคันนะตัวนี้ จอดเป็นบอยแบนด์เลยครับ <laughs> ยังโสดอยู่สองคันนะตัวนี้ นี่ครับ ตัวนี้คันแรกนะยังเป็นปีชุดจดอยู่เลยนะครับกระบะสามมิตรนะครับสามรั้ว นะ แต่จะบอกว่าคันนี้ เลขไมล์แค่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันกิโลเองนะ นะ ยางติดรถนะครับเนี่ย ตอนเอามาทำแค่กันชนหน้านะ กันชนหน้าอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ คัสซีหัวนะครับพ่นกระทะล้อแค่นั้นเอง นะแค่นั้นเองครับจริงๆนะ ยางติดรถนะครับเนี่ยพ่นสีกระทะล้อเดียว นะหน้าก็เป็นยางพันนะครับหลังก็ ยางพันติดรถมานะครับ นี่ครับดูกระบะเลี่ยมๆเลยสามมิตร สามล้วนเองครับ นี่ครับ ชัสซีสวยมากเลี่ยมมากนะครับ แบตเตอรี่ยังติดรถอยู่เลยนะ <laughs> ยังเป็นชุดจดเลยครับ นะ ยังไม่ได้ต่อทะเบียนนะครับ นี่ครับยางเต็มเลย ยางประมาณสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นนะครับ นะ สวยมากครับ มาดูด้านท้ายนะท้ายกระบะนะครับ เนี่ยกระท้าย นะ มีรอยดันนิดหน่อยนะครับ สามารถเก็บให้ลูกค้าได้นะถ้าสนใจนะครับ นะ เป็นท้ายเดิมๆครับใส่มงกุฎเชคแชมป์ เสริมความหล่อนี่ครับ <laughs> นะ นี่ครับไฟ ติดทุกดวงนะครับก่อนออกไปนะครับนี่ครับกระบะสวยมากนะไม่มีเอ็นนะครับ นี่ครับดูกระบะก่อนครับ สวยมากเลย นะ ตัวนี้ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับตัวนี้ บ่อดินนะครับได้เลยชุดตัวนี้ สองสี่ศูนย์ เดี๋ยวพาไปดูภายในครับ นะครับ ภายในบางๆนะดูเคาะได้เลยครับ นี่ ขอดูได้เลยครับ นี่ครับภายใน เดิมๆนะเบาะลายเดิมหมดเลยนะครับ ตัวนี้ฟูโซคันนี้ภายในก็ได้ทำแค่ ไอ้ผ้าหุ้มหลังคานะ นะ ผ้าหุ้มหลังคานี้เป็นเกือบทุกคันเลยนะฟูโซนะ สองสี่ศูนย์สองเจ็ดเป็นหมดนะ ผ้าหลังคาชอบหลุดลงมา เนี่ยชอบหลุดลงมาตัวนี้หุ้มใหม่นะ เป็นเหมือนผ้ากำมะหยี่นะครับตัวนี้หุ้มใหม่หมดเลย นะรู้สึกว่าสวยขึ้นกว่าเดิมนะผมว่า สวยสวยขึ้นนะ เลข ประมาณสักหมื่นหมื่นกว่านี่ผ้าผ้านี่ผ้าหลังคาชอบหลุดลงมาแล้ว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกาวหรือเป็นเพราะ ผ้าหลังคานะหลุดมาดีจริงๆนะ เนี่ยตัวนี้ก็จับ หุ้มใหม่เรียบร้อยนะ สวยมากเดี๋ยวลืมบอกราคาคันนี้ราคาตั้งไว้ที่นี่ครับ เนี่ยดูกระดาษนี่เลยครับ หนึ่งล้านแปดแสนนะครับชุดจดนะครับป้ายแดงจดปีนี้ได้ทะเบียนปีนี้ได้ได้ปีนี้เลย นะ <laughs> ครับคันนี้สำหรับคันนี้นะ มาดูคันคันที่สองคันสุดท้ายตัวนี้ นะ FUSO สองสี่ศูนย์เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นเป็นปีห้าเก้านะครับปีห้าเก้า มาสภาพนี้เลยตัวนี้ก็จับเปลี่ยนยางหน้าให้ใหม่นะครับเป็นเรเดียนนะครับ สิบเอ็ด อาร์ บิสโตนนะครับ นี่เพิ่งเปลี่ยนยางนะสภาพนี้เลย มายังไม่ได้เก็บงานนะครับ ตัวนี้ปีห้าเก้าวิ่งแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเองนะครับ เนี่ยสภาพนี้เลยกระบะเหมือนกันนะครับสามรั้วสามมิตรลอนตรงเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าความเลี่ยมสู้คันแรกไม่ได้นะครับตัวนี้ นะแต่ตัวนี้ได้ปีใหม่กว่านะปีห้าเก้า เพราะว่า เพราะว่าที่เท่าที่สังเกตดูนะถ้าเป็นปีใหม่ๆนะของ FUSO สองสี่ศูนย์ นะครับกองกองกองแยกนะ กองแยกจะอยู่ข้างข้างข้างๆเอ่อ หลังหัวเก๋งด้านซ้ายนะนะครับ ถ้าเป็นโฉมโฉมเก่านะจะอยู่ข้างในนะ ตัวนี้น่าจะเป็นตัวใหม่กว่านะ ตัวนี้ใหม่กว่า นี่ครับดูสภาพ กระบะ อ่า ยังสวยอยู่นะครับยางนี่ครับ ยางสภาพดีนะครับตัวนี้ ใส่ให้นะครับ ยางดีก็ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นนะครับเป็นยางพันหมดเลยนะครับหน้าหน้านี้เป็นเรเดียนนะครับ นะครับดูยาง ยางสวยไหมนะครับตัวนี้สภาพเดิมยังไม่ได้เก็บงานนะครับ มาแบบนี้เลย ลูกค้าสามารถ เอ่อ สามารถคุยกันได้ครับเรื่องกระบะสีกระบะนี้พวกนี้นะครับคุยกันได้นะครับว่าจะ ให้ทำสีให้หรือเปล่าหรือ จะไปเอ่อสภาพนี้ก็ได้นะ นะมาคุยกันดูได้นะ เชคแชมป์นะ มีปัญหาพวกนี้เก็บให้ได้นะครับ เดี๋ยวลองมาคุยกันดูนะ กระบะ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับยาง สภาพดีนะปนๆกันไปตรงนี้ก็ ด้านนี้เป็น พันกันพันร้อยตัวนี้พันร้อย นี่ปนกันมายาง นะ <laughs> พันร้อยเรเดียนนะครับ ด้านนี้ก็ ยางพันนะ พันเรเดียนนะครับปนกันไป ลูกค้าหรือว่าลูกค้าอยากได้เป็นเรเดียนก็ได้นะ มาคุยกันดูได้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวพาดูภายในนะ ดูภายในครับ นี่เลยนะ อุปกรณ์ครบนะครับ เบาะเหมือนกันครับเบาะลายเดิมเหมือนคันที่แล้วนะ ตัวนี้ผมก็ได้เก็บเหมือนกันครับผ้าหลังคานี่เป็นเกือบ ทุกคันเลยนะฟูโซ่นี่นะครับดูผ้าหลังคาผมเปลี่ยนใหม่นะ หุ้มใหม่เลยนะ เป็นผ้ากำมะหยี่นะ นี่ครับ นะ นี่ครับภายใน สวยมากเลย อุปกรณ์ครบครันนะข้างหน้า นี่ครับพวงมาลัยไม่มีขาดนะครับ นะ ดูครับ พอดีไม่เอากุญแจมานะครับ เลยอดเสียงฟังเสียงเครื่องเลยคันนี้สองคันนะ นี่ครับ สองคันนี้ ตัวนี้ราคาตั้งไว้ ล้านห้าแสนนะครับตัวนี้ล้านห้าแสนปีห้าเก้านะครับ อ่า ชุดจดนี้ก็ล้านแปดแสนตัวนี้ล้าน ห้าแสนนะต่างกันสามแสนนะตัวนี้ แต่ความเลี่ยมก็ต้องคันนี้แน่นอนนะ วิ่งน้อยกว่าหมื่นเจ็ดพันกิโลตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดพันกิโลนะครับ อ่าเกือบสองเท่านะ ตัวนี้ลูกค้าก็จองไปแล้วนะ ตัวนี้ก็ เก็บงานพร้อมออกนะตัวนี้นะ เปลี่ยนยางใหม่หมดเลยสิบเส้นนะครับนี่ครับ สิบเส้นเลย นะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับคันนี้ครับทำสีกระบะให้ใหม่แล้ว อันนี้เก็บก่อนก่อนที่ลูกค้าเอ่อ ลูกค้ามาจองนะนะครับนี่ครับยาง บิสโตนครับพันนะครับ ยางใหม่เลยนะครับ พ่นสีกระทะล้อดับนะครับ นี่ครับ เนี่ยลูกค้าสามารถเก็บแบบนี้ก็ได้นะครับนี่ครับ นี่เลยสภาพนี่เลย กระบะตัวนี้เป็นกระบะรุ่นเก่านะ กระบะรุ่นเชียงรับประกันสองปีแต่พวกนั้นเป็นกระบะ สามปีนะติดติด รับประกันสามปีของสามมิตรนะ ครับนี่ครับเก็บประมาณนี้นะครับ ทำสีกระบะใหม่นอกในนะครับ ไฟนี้เปลี่ยนใหม่หมดให้แน่นอนนะครับ นี่ครับยาง ใหม่สิบเส้น นะตัวนี้บิสโตนนะเปลี่ยนให้ลูกค้าเรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็เก็บก่อนที่ลูกค้าจองนะครับ รถมาใหม่ก็ มาตามสภาพนะครับเรายังไม่ได้เก็บงานนะครับ ดูกันง่ายๆแบบนี้แหละนะครับ อ่า ท่านใดสนใจก็ มาดูกันได้ครับที่เต็นท์เชคแชมป์มอเตอร์นะครับ นะ มีตัวนี้ฟูโซมีสองคันเนาะสองสี่ศูนย์ นะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงไวรัส ระบาดเนาะโควิดนะครับ ก็ไปไหนมาไหนก็ ใส่หน้ากากอนามัยด้วยนะครับ เพื่อสุขภาพของเราเองแล้วก็ คนรอบข้างของเรานะครับนะ จะไม่ติดเชื้อโรคกันนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า สี่ นะครับคุณทิพย์แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ หก สาม เก้า สอง เก้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ หก นะครับคุณแปมนะครับ ติดต่อได้สองเบอร์นี้เลยนะครับสะดวกเบอร์ไหนติดต่อมาได้นะครับ อ่าแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ